อ่ะโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมกับ mod ของ Dungeon Pack นั่นเองนะครับผมซึ่ง mod นี้นะครับผมจะเป็นการเพิ่ม dungeon เข้ามาเยอะมากๆนะครับผมเป็นการเพิ่ม dungeon ใหม่ๆเนี่ยจากปกติที่เรามีแค่เหมืองแล้วก็มีแบบแค่ไม่กี่อย่างมีแค่ temple อะไรอย่างงี้ครับผมวันนี้เป็นแบบ extra แบบ extra โคตรๆ แบบ extra dungeon เลยเนี่ยโอเคเลยทีเดียวเนี่ยผมเราจะทำการผจญภัยและสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากมี dungeon ใหม่ๆมากมายนะครับมีแม่งนรกบนดินอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวเนี่ยโอเคผมขอปรับภาพก่อนเนี่ย อ่ะโอเคครับผมทุกอย่างเป็นไปได้เรียบร่างไอ้ <laughs> เรียบง่ายนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไม้นะครับรีบ ทุบไม้ก่อนนะครับ เฮ้ยอาหารต้องแบบ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมเพราะอย่างนั้นเราต้องฆ่าวัวก่อนนะครับ อันนี้ปีศาจอาจจะไม่เพิ่มเท่าไหร่นะครับส่วนมากที่เพิ่มน่าจะเป็น dungeon นะครับผมซึ่งใน dungeon จะมีกล่องนะครับซึ่งในกล่องจะมีของนะครับผมซึ่งในของจะมีทุยนะครับผมซึ่งมีของ ซึ่ง <laughs> ซึ่งของของเนี่ยจะหาได้ตาม dungeon นะครับผมจะอยู่ในกล่องเนี่ยครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ก็โอเคครับผมได้ดาบมาแล้วนะส่วนต่อไปก็ทำ โอเคนะครับทำของแค่นี้พอนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดอีกหน่อยแล้วกันนะฮะเสียดายไม้ว่ะนะฮะไหนๆก็ตัดแล้วตัดให้แบบโคตรๆ อย่างแรกครับผมเราต้องหาหินก่อนด้วย หินจำเป็นมากเลยครับผม อืม เอ้าชิบหายไม้กูตกตรงไหนวะ เดี๋ยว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  โอเค เห็นไหนวะโอเคนะผม รีบคิวมันก่อนนะครับ เออเออโอเคได้เนื้อมาสองแม่งเหมือนจะเยอะนะมึงเอามานี่เอามานี่โอเค สี่แล้วนะฮะ จังหวะนี้ ตบก่อน นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับผมต่อไป แล้วต่อต่อไปครับผมหาเหมืองเนี่ยนี่วันนี้กูพูดไม่พูดขัด <laughs> ช่างมันก่อนนะวันนี้พูดขัดนิดนึงครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับผมขอเสรีพรอภัยพงษ์นะเราเล่นนะครับโอเคขึ้นไปข้างบน อุ้ย เออ เพลียจิตครับผม อุ้ยอุ้ยเชี่ยแล้วอาหารลดไปครึ่งหนึ่งแล้วลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยแค่สองนาทีอาหารกูลดไปครึ่งหนึ่งไม่ได้ครับผมไม่ได้เลยจังหวะนี้เนี่ยเฮ้ยมีถ่านตรงนั้นมีหินโอเคครับผมอุดมสมบูรณ์แน่มึงคราวนี้นะครับแจ่ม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 ไปเลยนะครับผม อืมไม่ขุดซะดีๆอ่าเรียบร้อย เสร็จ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 เลยนะฮะแม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะนะฮะที่ใส่หูฟังอยู่นะครับผมแหมอาจจะบอกว่าวันนี้มึง หูหู <laughs> มึงหูดีแปลกๆนะครับจริงๆผม ได้ยินเสียงซอมบี้นะครับผม ฮะ เสียงยังไม่หยุดยังไม่หยุด โหเสียงเพลงมึงนี่หันสายจริงปิดไปสัก <laughs> <laughs> เนี่ยปิดเป็นสักหน่อยเนี่ยแม่สุดยอดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอยู่ตรงนี้ว่ะ เสียงมัน ลึกลงไปด้านล่างอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ข้างบนหัว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไม่ <laughs> เราเราจะยังไม่เสี่ยงเนี่ย โอเค เออ แค่ซอมบี้ครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้ยมึงจะติดทำมะเขืออะไรครับ โอเคครับผม ไม้ตรงนี้ไม่เอาบอบอบอนะครับผม อุ้ยบอบออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติด ผมเกลียดป่าเนี่ย เนื่องจากป่าเนี่ยมันรุงรังครับผม ไบโอมต่อไปอยู่ตรงไหนวะโอ้โหมีวัวอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับผม กูต้องวิ่งไปละ วิ่งหน้าตั้งไปแล้วครับผม จังหวะนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเว้ยกระโดด ใส่ไปเต็มๆเยี่ยมครับผมมีอีกว่าโอ้โหติดบักอยู่โอเค วู้ ว้าว อย่างนี้ดิค่อยหาอาหารง่ายหน่อย ปกติหายากชิบหายเลยโอ้โหเยี่ยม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  แหลมเหลือหลายครับผม โอเค เนี่ย เฮ้ยวัวตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีโอ้โห กูรวยเนื้อแล้วเว้ย ตายทีนี้กูก็มันเลยครับผมเนื้อกูไม่เหลือเลยนะ <laughs> แต่พยายามจะไม่ให้ตายเนี่ยผมเนื่องจากผมเก่งเราเล่นเนี่ยโอเค ดูตรงนี้ละ หืม โหไบโอมต่อไปเป็นอะไรครับ เป็นป่าใหญ่เหรอ ผมยังไม่เจอดันเจียนสักดันเลยว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมติดอยู่ตรงนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับผม นะขอหาที่พักผ่อนหย่อนใจก่อนนะฮะ ตรงแถวนี้มีปะ มีปะ มีโอ้โหนั่นมัน ไม่ได้แล้วผม ที่ใหม่ล่าสุดเนี่ย แหมจุ๊บๆเนี่ยผมเจอวัวอีกแล้วฮะสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแมวแมวป่า มาทำมะเขือเลยวะ แมวป่า <laughs> เอามากูก็แดกมึงไม่ได้ไม่ใจเลยนะครับผมต้องเป็นวัวสินี่ครับผมวัวเนี่ย มา ตั้งค่ายแคมปิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคต่อไปครับผม ทำเตาก่อนโอเคนะครับทำดาบ ดาบรุ่นใหม่ล่าสุดกูได้มาแล้วเนี่ยโอเค แล้วก็ ทำนี่ ตรงนี้สิจ้าโอเคครับผม แหลมแหลมแหลมครับผม ทีนี้ก็เอาวางก่อน ต้มเนื้อรอเลยที่เหลือมึงเสร็จกูแน่นี่ เนี่ยจุ๊บจุ๊บมานี่มานี่มานี่ อือหือเนี่ย แถวนี้มีเหมืองแบบจะได้ไปขุดหาเหล็กมาทำอะไรได้นะผมจะได้รับมือกับเอ่อพวกดันเจียนต่างๆได้นะผม โอเคนะครับ part แรกอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะเพราะ part แรกเราก็พยายามแบบ ตั้งเนื้อตั้งตัวกันอยู่เนี่ยฮะ วิ่งไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว <laughs> โอเคกินไปสองอันทางหน้าจะอยู่อยู่อุ้ย โอเคครับผมเนี่ยได้เนื้อใหม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปทำอะไรดีวะ อ๋อ ต่อไปก็ทิ้งของที่มันไม่จำเป็นลงน้ำครับผม อ่ะ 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 โอเค นะฮะ ตอนนี้ก็ขอหา แบบไม่ใช่ขอหา ทำเพิ่มอีกอันหนึ่งครับผม มันจะได้ พอประมาณ เอ้ย จะได้พอเพียง ต่อการใช้งานนะฮะ อืม อย่างนี้สิ เอานี้ออกไปก่อน โอเคอะนะฮะ เอ้ย เฮ้ย ลืมทำขวานว่ะ อาวุธเราต้องครบครับผม ถ้ามันไม่ครบเนี่ย เราก็จะไม่เต็มนะ ทุย เราเล่นนะครับผม ถ้ามันไม่ครบเราก็จะไม่พร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆได้เนี่ย โอเค ผมจะเดินสำรวจตรงแถวนี้ก่อนนะครับผม ไปตัดไม้ทำลายป่าอะไรรอนะฮะ หืม ตัดไม้ ไม้ ไม้ ไม้เดียวกันนะบอกจังก็วูด อาจจะใช่ครับผม ตัดแม่งเลย โอเค ใช่จริงๆด้วยครับผม แหม รีบตัดเลยนะครับ อืม ไม้เราจำเป็นที่ต้องใช้เยอะนะฮะ เผื่อถ่านเราไม่มีเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไม้นี่แทนนะฮะ ทำไม้แทนถ่าน หาง่ายกว่านะฮะ อืม มึงรีบตัดดิวะ โอเคอะนะฮะ แถวนี้มีสัตว์อะไรอีกไหม บ่อ บ่อนะฮะ วัวแม่ง teleport ผมหายไปหมดแล้ว เอ้ย ตรงนั้นมันเหมืองนี่หว่า แม่เจ้านี่ฮะ เดี๋ยวไปเอาเนื้อก่อนนะครับ เอาเนื้อปุ๊บเราก็พุ่งไปตรงเหมืองนะฮะ เออนะฮะ เราก็ไม่ต้องลงไปลึกครับผม ถ้าเราลงไปลึกเนี่ย เราจะหาทางกลับไม่เจอนะฮะ โอเค ไปดูนะฮะ มีอะไรกันบ้างเนี่ยผม เดินไประหว่างการเดินทางครับผม โอเค โอเคเลย ชิบหายแล้วกูไม่มีทาน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย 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 ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าเหมืองแบบใหม่ล่าสุด เฮ้ย ไม่เอาแน่ เป็น storage hole เลยเหรอครับ อืม ผมงงอยู่ว่าผมแปลกๆนะฮะ เป็นดันเจียนใต้ดินหรือไงวะ เดี๋ยวเราผมต้องทำทอชก่อนนะฮะ โอ้ยกูมีแค่นี้ <laughs> มีนี่แค่ โอ้โห เสียงมึงอย่า อย่าบิ้ว อย่าบิ้ว บอบอ นะฮะ มา ขุดต่อเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงตัวแท่งไฟด้วยอะ แล้วก็ได้ยินเสียงไฟไหม้ว่ะ ถ้าผมลงไปผมว่ามันต้องมีตึงโป๊ะแน่เลยครับผม แล้วของกูเนี่ยยังไม่พร้อมด้วยนะฮะ ดูดิ เหล็กเพิ่งได้อยู่แค่นี้ กูลองขุดลงไปดู เป็นอะไรบ้าง โอ้โห อย่างใจเลยครับผม โอ้โห มี glowstone ตรงนี้ด้วย อีอี เฮ้ย โอ้โห จะสู้ดีไหมวะเนี่ย ถ้าสู้กูก็กลัวตายอีก นะฮะเดี๋ยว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 ไปเอาสัมภาระทั้งหมดที่กูมีเลยนั่นน่ะ ผมต้องทำการหาเหล็กก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็มีหมูอยู่โอเค ตรงนี้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะแบบ มีเยอะนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องย้ายของก่อนนะฮะ โอเค รีบขุดก่อนเว้ย โทษที โทษที จำเป็นต้องเอาตอนนี้นะฮะ โอเค นะฮะ ต่อไปครับผม ย้ายที่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะไปตั้งมั่นอยู่ตรงนู้นนะครับผม ไม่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 ยังไม่ตั้งมั่นอยู่ตรงนู้นนะ ทำการหาเหมืองก่อนนะฮะ หาเหมืองแล้วลงไปในเหมืองก่อน ตรงนี้กูนึกว่ามันเป็นเหมือง ที่จริงมันเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กๆ ไม่ใจเลยวะ ฆ่าวัวก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคอะ แกะไม่มีเหรอวะ กูจะนอนได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ <sighs> ชิบหายแล้ว จะมืดแล้วผม ทำไงดีวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อ ทำไมตะกี้กูไม่ได้เนื้อ โอเค วิ่งเร็วเกินผ่านไปเลย นะฮะ โอเค เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามากนะครับผม สงสารมัน โอ้โห หนังเราได้เยอะแล้วนะครับผม เอาหนังทำไปเป็นชุด นี่กูความคิดดีเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม จำเป็นที่ต้องแก้ขัดไปก่อนนะฮะ ออกมา โอเค อืม เสียงแต่ละตัวนี่มันในตำนานทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอวะ นะฮะ มันในตำนานทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอวะ โอเค แล้วก็ทำชุดก่อน จำเป็นต้องทำเหรอวะ โอเค กางเกง โอเค หมวก โอเค โอ้โห กูได้แบบชุดพอดีเลยวะ ได้ทั้งตัวเลย <laughs> นะ แหม่ ชุดเหมือนจะอึดนะครับ แต่จริงๆแล้วโคตรเปราะเลยว่ะ ไม่ใจแล้วผม ทำไงดีวะ ถ้ากูลงไปกูก็ ศพเลยมั้งเนี้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ตาผมไม่ฝาดเหรอ อุ้ย โอ้โห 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 ชัดเลย ชัดเลยครับผม ชัดเลยนะ เล่นกูแล้ว นะครับผม จังหวะนี้ เล่นผมแล้ว <laughs> มีเพชรจริง ใช่ใช่ ฉันรู้ แต่มึงดูแต่ละตัวดิ โอ้โห มึง โอ้โห ยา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  โอ้โห มึง เดี๋ยว เดี๋ยว กินเนื้อก่อน โอ้โห มึงจะตบกูทำมะเขืออะไรครับเนี่ย ไอ้ ไอ้นี่แมงมุมเหมือนแมงมุม สิ่งที่ฉันกลัวนะครับผม แมงมุมนะฮะ อุ้ย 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 เยอะ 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 เยอะแล้ว เยอะแล้ว เยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค จำเป็นต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะ อุ้ย ชิบหายแล้ว สเกล สเกล โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว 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 ทางไหนทางออกครับ ผมวิ่งไม่ได้ด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขุดสะเพาทิ้งก่อน โอ้โห เหมืองมึง แต่ละตัว อึดๆทั้งนั้น โอ้โห ทางนี้ครับผม ทางนี้ ผมอ้อมวิ่งอ้อมก่อนนะ วิ่งอ้อมก่อน โอเคครับผม โอ้ย อย่าพึ่ง หืม ไอ้สเกล กูเกลียดมึงที่สุดในชีวิต โอเค โดนเพื่อนมึงตายเลยนะฮะ แล้วทาง ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ สุดยอดไปเลย เจอแมงมุมเหมือนกันนะครับผม ทางนี้มันไม่เท่าไหร่ครับผม ที่ผมกลัว น่าจะสเกลนั่นไง สเกลอีกแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนนะฮะ โอ้โห กูเหนื่อยเลยนะฮะ เหนื่อยใจเลยนะฮะ โอ้โห โอ้ย ไม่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  ผมว่าผมคงต้องพร้อมกว่านี้ครับผม มาในสภาพนี้ไม่น่าไหวนะฮะ ทางนี้ทางขึ้นนะผม ต้องรอแล้ว โอ้โห มา เกิดอีกแล้ว อืม ของแต่ละอย่างไม่ได้ช่วยกูเลย แอปเปิลทองนี่ค่อยว่าไปอย่าง โอ้โห รีบขึ้นไป รีบขึ้นไป แหม่ กูเกือบไม่รอด ไอ้สอง นะฮะ โห ชิบหายเลยนะฮะ ปิดไว้เลย ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน หืม สถานที่อันตรายครับผม โอ้โห ของผมพังเกือบทั้งตัวนะฮะ สุดยอด ในเหมืองบ้านนี่มีอะไรแบบ fantastic นะครับผม fantastic มากเลยทีเดียว เซอร์ไพรส์มาก รู้สึกชอบมากเลย เดี๋ยวกูเอาเพชร ถ้ากูไปขุดเพชรกูจะต้องเจออะไรไหมวะเนี่ย ฮะ อืม ผมได้ยินเสียงอะไรเยอะแยะวะ โห ไม่ได้เลยวะ ผมต้องทำเป็นทางขึ้นนะครับผม อ่า ทำเป็นทางขึ้นก่อนเว้ย อ่า จะได้ขึ้นง่ายกว่าเดิมนิดนึงครับผม เฮ้ย แมงมุม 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 โอเค คราวนี้กูตีละ โอ้โห มี ที เอ็น ที สักอันไหมวะเนี่ย นะฮะ <laughs> ไม่งั้นกูระเบิดมันไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ชิบหายละ ผีนั่นมีเยอะด้วยครับผม ผมเกลียดแมงมุมมากนะฮะ นี่ ผมว่าชุดผมแค่นี้ไม่น่าทำอะไรมันได้ว่ะนะฮะ โอ้โห ชิบหาย ชิบหาย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ชีวิตกู เนี่ย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ที่ขุดเพชรกู ขุดก่อนเลย เยี่ยม I found diamond โอ้โห โอ้โห diamond diamond ไม่ได้คุ้มค่ากับการที่กูลงมาเลยว่ะ เผื่ออันนี้กว่าจะขุดได้เร็วขึ้น อ่า ลงไปหนึ่ง เนี่ย อื้อหือ หุ้ย ไอแมงมุม กูเกลียดมึง มานี่ โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เย็ดโด กูจะตาย โห การที่กูจะมาเอาเพชรได้นี่ <laughs> กูต้องดวงแข็งจริงๆ แหม่ ตรงนี้มี มีแต่อานเอามาทำมะเขือเลยครับ โอ้โหโหโห โอเค ไปแล้ว กูไปแล้ว โอเค โอเค นะครับ เกือบตายนะครับผม เอาดาบไปเลย แหม่ ได้เพชรมาสอง กูพอใจแล้วเนี่ย ยอดไปเลย ข่าวนี้ ย่างเนื้อไว้รอก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมต้องลงไปเอาเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอดาบเพชรครั้งเดียวตายเลยเหรอวะ ผมว่ามันไม่น่าใช่ว่ะ หรือมันโดนฟันมาก่อนหน้านั้นแล้ววะ โห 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 ตอนนี้เสียงตีกันมั่วเลยนะฮะ แม่ขุดเพชรก่อนนะผม จังหวะนี้ โอ้โห เพชรนี่เป็นกองกองเป็นตั้งๆเลยทีเดียว แล้วเสียงไฟมันไหม้เลยตรงนี้วะเนี่ย นะฮะ นี่ ชุดเพชรผมว่าผมได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย แหม ไม่ต้องลงทุนไปขุดไปหาเลย <laughs> แจ่มแจ่มแจ่มครับผม แหม เนี่ย แต่ว่าผมจะเจอกองแบบนี้อีกไหมเปล่าวะ ไม่น่าจะเจอแล้วอ่ะเนี่ย มันคงไม่มีกับดักอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วแม่ง เนี่ย โอเค เอาอะไรมาตั้งไว้ดิ เฮ้ย เสียงสเกลชิบหายละ กูเกลียดมึงสเกล โอเค โอ้โห ได้มายี่สิบสองอัน ทำเป็นชุดดีกว่านะฮะ เดี๋ยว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  ก่อนที่ผมจะทำเป็นชุดเนี่ย ไม่ได้ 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 กิน โพเตโต้ก่อน เออ สปาวแมงมุม แมงมุมแบบ ผมต้องฆ่าแมงมุมให้หมด อุ้ย อื้อหือ จะทิ้งชุดก็เสียดายนะฮะ รีบ รีบแตก มึงรีบแตก โอเค ทางนี้ทางขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเบรส นั่นไงกูว่าละ เกิดซะละชิบหายแล้วครับ โอ้โห โดนที หนึ่งจุดห้า เลย หนึ่งจุดห้า เลยครับผม หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียว <laughs> นะ ต้องมีธนูว่ะในนี้ โห ของแต่ละอย่าง ไม่เอา ไม่เอา fucking best breast ครับผม โอเค ทางนี้เป็นทางออก ตรง โอ้โห ไม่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  เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกท่านนะ ผมเห็นเพชรอีกแล้ว เอา นี่ นี่อะไรอ่ะ โอ้ โชคลาภสาม แผ่น แผ่นแคท เนียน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  ว้าว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นมีเบส ตรงนั้นมีเบส บอบอบอ โอ้โห เพชรทั้งนั้นเลยเว้ย แหม เหมือนฝันไปเลยครับผม ยอดยอดนะฮะ เป็นเหมือง เป็นเหมืองที่ epic มาก <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นเหมืองที่ epic มากนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เสียงทำไมมึงคอขาคอขังงั้นวะ แหม คงมันหวังว่าคงมีเพชรอีกนะ นะจ๊ะ จุบจุบได้จุงเบย ดีนะครับผมที่เรามีอาหารสำรองมาไว้นะฮะ อืม เยี่ยม แหลมเหลือหลายครับผม ขึ้นไปก่อนนะตอนนี้ ได้ของมาแล้ว เลสโตน เอาไปทำ พักเครื่องเลยครับผม ทางด้านล่างมี มีทางด้านล่างด้วยเว้ย แต่ว่ามาทางด้านหลังนี่ก่อนนะฮะ ด้านหลังนี่มีเลสโตน ชิบหายแล้วได้ยินเสียงซอมบี้ แล้วดันมีตัวเบรสอีก ทางนี้ก็ทางเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมไปดูแล้วก็มีตัวเบรสอีกไหม ไม่มีรีบขุดเลยมึง อื้อหือ โอเค นะฮะ ตรงนี้เคลียร์นะครับผม กินก่อน ทิ้งดาบนี่ไป แหม คราวนี้กูก็เทพแล้วผมมีเพชรขนาดนี้นะ แกคิดผิดแล้วเว้ย แต่ผีถามว่าเยอะจริงไหม เยอะจริงครับผม ผมยอมนะ ถ้าเป็นผีเนี่ยผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอฝากชุดชุดนี้ไว้ในกายเธอเนี่ย โอเค แล้วก็ใช้ชุดเพชรแม่งเลยนะ มา กางเกงเพชร โอ้โห หล่อเลยงานนี้ จัดเต็มเนี่ยผม ตายทีนี้กูร้องไห้ <laughs> ตายทีนี้กูร้องไห้เนี่ยครับ แม่งเพชรขนาดนี้เนี่ยผม แม่หล่อหล่อหล่อ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับผม โอเคนะ เนื้อที่ต้มสุกแล้ว พร้อมทานได้ เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่างไปก่อน เพราะว่ายังไงผมคงต้องออกมาครับผม ถ้าไม่ออกมาผม เดี๋ยวผมต้องไปตายข้างในอ่ะ ยิ่งข้างในมีตัวเบรสอยู่ด้วย มา เฮ้ย ออกมาก่อน โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เนี่ย แม่ จังหวะนี้ลงไปเอาของอีกหน่อยนะผม เนื่องจากความโลภได้ทำการครอบงำ <laughs> ครอบงำเนี่ย ทางนี้ อุ้ย อุ้ย สเกลอะ สเกล จริงๆเลยว่ะ ทางนี้เอาละ รีบขุดดิวะ โอเค ตัวเบรสนี่ไม่ได้เลยนะ พ่นไฟใส่ทีนี่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผม เกรดกูเลยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นเนี่ย อันนี้แมงมุม โอ้โห แมงมุมนี่ไม่ได้เลย มา มา โอเค กินเนื้อก่อน อันนี้อะไร มึงมีไฟมึง ทุบก่อน creeper อีกอะ มันนี่ มา กูจะมาเอาแท่ง เอ้า รีบออกมาดิครับ ออกมา ผมจะเขย่าศาลมึง อ่ะ อ่ะ ออกมา เคาะแล้ว โอ้โห ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาเยอะด้วย อื้อหือ อื้อหือ กูไปเลย กูไปเลย <laughs> ไม่น่าเรียกเลยว่ะ โอ้มึงนี่จริงๆเลย อื้อหือ ใส่ ใส่ โอ้ยอะ โอ้ย แท่งไฟ แท่งไฟ กูได้ไหม ไม่ได้ โอ้ แท่งไฟกู อื้อหือ มันคุ้มไหม เฮ้ย เลิกเผากูได้แล้วดิ ทุบก่อน ทุบก่อน แม่ง ศาลเจ้าโกรธละ เนี่ย <laughs> ดับไฟ ดับไฟ อื้อหือ มึงนี่จริงๆเลยว่ะ โอ้ ชิบเป๋งเลย ชิบเป๋งแล้ว โอ้โห มาเนื้อสองตัว โดนพลัง อื้อหือ พลังรวมพลังของพวกมึง เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูจะตายตอนนี้ไม่ได้ เพิ่มเลือดกัน อย่างน้อย เอาให้เต็มเต็มก่อนก็ได้ อย่านะมึง อย่านะมึง อย่านะ โอ้โห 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 หลบทัน ดีนะที่กูเป็น The Matrix <laughs> โอ้ โอ้ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว จังหวะนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแล้ว มีมากถึงสาม มีมากถึงสาม โอ้โห กูไม่น่าเลี้ยงไว้เลยว่ะ ไม่น่าเลี้ยงไว้เลยว่ะ เนี่ย โหดู ปล่อยระเบิดไฟใส่ผมละ แล้วกูจะทำลายศาลเจ้ามึงไอ้บ้า กูไปแล้ว โอ้โห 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 เนี่ย ตอนนี้รีบไปเที่ยวก่อนนะ ระหว่างนี้เราสู้มันไม่ได้นะครับผม เครียดเลย เฮ้ย ด้านล่างก็มีเหรอวะ ทำไมมึงบอกกู บอกให้กูปั๊มตรงนี้ตรงนั้น มาแล้วมาแล้ว มากันเป็นแถบเลย ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์ อืมมึงนะมึงโอ้โหโอ้โห เยอะมากๆรู้สึกเยอะมากๆโอ้ยแท่ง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  แท่งตรงนั้นก็มีแท่งโอ้โหมึง มันต้องมันมันต้องใช้น้ำครับผม ไอตัวบ้านี่ กูจะขุด สารมึงโอเค แหมแค่นี้กูก็ทำแท่นปรุงยาได้แล้วเว้ยอ้อ โหเจ็บหนักว่ะ จังหวะนี้ ขุดอันนี้อันนี้สามารถเอาไปทำยาได้นะครับผม อันเนี้ย อยู่ไหนวะ ทางขึ้นกูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวงงแป๊บโอเคครับผมขึ้นมาทางนี้เนี่ย กินเนี้ยก่อน โอเคครับผม อ่านี่ฮะ ใส่ทำแท่นปรุงยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มี cobblestone ว่ะ อ่านะฮะผมก็ตอนนี้ก็ยี่สิบห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยว pause คลิปไว้ก่อนนะผมว่าผมจะทำยังไงกับไอ้เหมืองบ้าเหมืองนี้เนี่ย <laughs> นะโว้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยทีเดียว เนี่ยรีบขุดก่อนนะผม เดี๋ยวจะขอ pause คลิปเอาไว้ก่อนนะผมก็ใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะผมแล้วมึงจะร้องอะไรกันนักหนาเนี่ยกูปิดคลิปแล้วนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ